สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะแสดงการขยายพื้นที่ของ Partition โดยจะลดขนาดของ Partition อื่น เพื่อให้เกิดพื้นที่ว่างที่ไม่ได้มีการแบ่งเป็น Partition นะครับ แล้วก็จะไปขยาย Partition ที่ต้องการ เพื่อไปใช้พื้นที่ที่ยังไม่ได้แบ่งเป็น Partition นั้นนะครับ แล้วก็ในการทำนะครับก็จะต้องเป็น Partition ที่ติดกัน แล้วก็สามารถจะทำได้ทั้ง Partition ที่อยู่ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวานะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ต้องการจะขยายพื้นที่ของ Drive E ก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่นะครับโดยใช้พื้นที่ว่างของ Drive ที่อยู่ทางด้านซ้ายก็ได้หรือทางด้านขวาก็ได้นะครับ เริ่มกันที่ต้องการจะใช้พื้นที่จากทางด้านซ้ายนะครับก็คือ Drive D เราก็ทำการลดขนาดของ Drive D ลงเพื่อให้เกิดพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเป็น partition นะครับก็คือพื้นที่ว่างนั่นเอง คลิกเมาส์ขวาที่ Drive D จากนั้นก็คลิกไปที่ Resize Move แล้วก็ไปลดขนาดของ Drive หรือว่า Partition เพื่อให้เกิดพื้นที่ว่างนะครับ ตามที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค ก็จะเกิดพื้นที่ว่างจากทางด้านซ้ายนะครับ จากนั้นให้เรามาคลิกเมาส์ขวาที่ Drive E ที่เราต้องการจะขยายพื้นที่ แล้วก็คลิกไปที่ Resize Move จากนั้นเราก็มาคลิกแล้วก็ลากให้ไปติด ก็คือเราจะไปใช้พื้นที่ว่างตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค ขนาดของ Drive E ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เป็นวิธีแรกนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็จะไปลดขนาดพื้นที่ของ Drive ที่อยู่ทางด้านขวานะครับ ก็คือเราจะขยายพื้นที่ Drive E แต่ว่าเราจะใช้พื้นที่ว่างจาก Drive F นะครับ เราก็จะไปลดขนาดของ Drive F ในการลดขนาดของ Drive F นะครับ ให้เราคลิกเมาส์ขวาที่ Drive F แล้วก็คลิกไปที่ Resize Move ในการจะใช้พื้นที่นะครับ ก็จะต้องให้มีพื้นที่ว่างที่ติดกัน ดังนั้นเราก็จะลดขนาดโดยการลากทางด้านซ้ายนะครับ ไปทางด้านขวาแบบนี้เพื่อให้มีพื้นที่ว่างที่ติดกับ Drive E จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค เมื่อมีพื้นที่ว่างอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราต้องการจะขยาย Drive E เราก็คลิกเมาส์ขวา แล้วก็คลิก ที่ Resize Move จากนั้นเราก็ลาก ขยายพื้นที่เพื่อไปใช้พื้นที่ว่างนั่นเอง จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค ก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่แสดงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถจะขยายพื้นที่โดยใช้พื้นที่ว่างจาก partition ที่อยู่ทางด้านซ้ายก็ได้ ทางด้านขวาก็ได้นะครับ หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกมาที่ execute จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม apply นะครับ โปรแกรมก็จะทำการย่อขนาดขยายพื้นที่ partition ต่างๆ ตามที่เราได้ตั้งไว้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาตามที่ต้องการครับ